หมดนะครับหมดนะครับ
ที่ไม่ถูกต้องแล้ว นะครับจะให้ถูกต้องตามครองของธรรม ตามบรมพุทธานุญาตตามปู่ย่าตายายได้พาปฏิบัติพากระทำมาไม่เลยเวลาเที่ยงคืนนะครับ ไม่เลยเวลาเที่ยงคืน จุดกระทงจุดธูปเทียนนะครับปล่อยในแม่
ตอนนี้กำลังพี่น้องเรากำลังหลั่งไหลเข้ามาเลยนะครับ
สองกระทงหนึ่งร้อยบาท ผมว่าสองกระทง
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นเลย
นะครับ ลงทานหนึ่งร้อยบาทนี่ มันอันควรเลยล่ะนะครับไม่จะไปทอนยี่สิบบาท
รู้สึกว่าเสื้อเหลืองนี่ก็กรีดแต่นางไหนะครับ
ห้าสิบแบงค์ห้าสิบบาทหนึ่งกระทงห้าสิบบาท
เข้าไหไม่ไปไหนเลยครับพี่ใจ
เป็นการต่อเติมเสริมสร้างทางชีวิตของเรา ทำการงานก็จะก้าวหน้าทำการค้าก็จะก้าวไกล นะครับ จะเป็นสิบบาท จะเป็นยี่สิบบาทก็ดีนะครับสองกระทงหนึ่งร้อย
เนี่ย
เรียนเชิญทีมงานครับทีมงานครับทีมงานนะฮะ ก็เป็นช่วง แสดงความสามารถครับทุกคนเลยนะครับทีมงาน แล้วเดี๋ยว ผู้เข้าประกวดคนต่อไปที่จะทำการแสดงความสามารถนะครับก็คือหมายเลขสี่เมื่อสักครู่ตอนนี้ได้แก้ไขระบบต่างๆเรียบร้อยแล้วขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ
แล้ว โอเค โน่น โน่นไหน อืม
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ทำไมใหญ่จังอ่ะ
อ้าว
เรียนเชิญน้องไฮครับเรียนเชิญน้องไฮครับเรียนเชิญครับ
นี่พี่หน่องอยู่นี่ นี่พี่หน่องอยู่นี่
อ่ะ
เรียนเชิญน้องไฮครับ
นี่
อ้าวงั้น
อยู่ครับน้อง
นี่
มันลอยกลับมาแล้ววะ
ไฮครับ
น้องหนูอยู่นู่น
ความสามารถพิเศษอะไรนะ
น้องหนูก็ไปนู่น
ลำไทย ลำไทยเนาะ
อันนู้นของพี่ออสเขากับ
เหรอ มันก็คล้ายๆกัน เพราะว่ามันใหญ่เนาะ มันลอยกลับมา
ไดโนเสาร์สิเล่นความยิ่งแห่งเล่นกับคนแตกจนจนคนหลังหลังไหลไปเบิ่งงูจงอางต่อยตีมวยปั๊มจำเอาไว้ของดีเมืองเก่าจำ
ศิลาดอนมอน ชื่อเล่นชื่อทองกวาว อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ครับเรียนเชิญครับตรงกลางเลยจะได้ให้น้องทองกวาวได้แนะนำตัวแล้วก็พูดคุย
ทุกท่านโปรดเมตตาแล้วก็ให้คะแนนทองกวาวด้วยนะคะ วันนี้ทองกวาวจะมาโชว์แสดงความสามารถคนไทยควรใฝ่ธรรมกราบเรียนท่านคณะผู้ทรงคุณวุฒิท่านนายกวิริเชษฐ์ทองคำและท่านคณะกรรมการทุกท่านหมายเลขเจ็ดน้องทองกวาวนางสาวกศิราดอนมอนทองกวาวก็คือมอบจิตวิญญาณให้ทุกคนที่มาดูทองกวาวในวันนี้ด้วยความรักค่ะ
ครับผม
To know on my way. So many people all around the world. Tell me where do I to? Dancing, nothing like forever. We're only here today. Me, show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart.
ยาดาบุญจันดาหรือว่าน้องโฟสนะคะอายุสิบหกปีค่ะ
อันนี้เป็นรอบแสดงความสามารถพิเศษนะของผู้เข้าประกวดนางนพมาศ เชิญครับ เชิญครับ
เรียนท่าน
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากจากน้องโฟนน้องโฟนอ่าเชิญครับเดี๋ยวเชิญน้องโฟน เป็นการครับเชิญ น้องหญิงหญิงได้ แนะนำตัวนะครับแล้วก็ทักทายน้องๆหนูๆในค่ำคืนนี้ครับเชิญครับ ลำไทยใช่ไหมครับพร้อมนะครับพร้อมแล้วมิวสิกครับ
ความมอง ความมอง โลกมองหลังต่างจากนั่นคือหนทางผิด อารมณ์จิตมีเมื่อต้องแก้ไข ที่ยึดให้หลุดพ้นหวังผลกำไรทำมอเตอร์ไซค์นี้ครับมอเตอร์ไซค์นี้ ที่ยึดให้หลุดพ้นหวังผลกำไร สิ่งเลวร้ายจะไม่เจอแก่ อีกแน่นอน เรามาสร้างความสงบ เราก็จะพอ วัดโคกมะม่วงเรา ก็ถือว่า ยังเป็นวัดน้อยๆ
อ่า
ใจอันบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ หัวใจอันบริสุทธิ์ขอบูชาพระธรรม ดอกไม้งามๆถวายพระสงฆ์
ก็เดี๋ยวหลังจากประชาสัมพันธ์ครับหลังจากที่ ผู้เข้าประกวดทั้งสิบสามท่าน นะฮะ โอเค อันนี้เราคงไม่ต้องร้อยเต็มเนาะเป็นถุงเนาะเอาพอประมาณนะครับเนาะโอเค ให้เสร็จ หมดแล้วครับหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ปิดการขายนะครับ อ่าเราให้เวลาอีกไม่เกินสองนาที หลังจากนั้นก็จะปิดการขายทันที เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยครับ เชิญเลยเชิญเลยนะครับ เอาล่ะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปิดการขาย ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆนางนพมาศของเราทุกคนเลยครับ